สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับในจาก EP นี้ครับมาพบกับพระปิดตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งนะครับนะย้ําว่ารุ่นหนึ่งนะครับพี่ชายนะพี่น้องที่สนใจเข้ามานะครับตอนนี้นะกลับมาเป็นกระแสยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะปิตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งพี่นะครับนี่ฮะรุ่นหนึ่งนะพี่นะอนาคตนี่ไกลแน่นอนครับนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับที่จะสร้างเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นหนึ่งนะครับจากอ่า กระแสจะดีมากนะครับกระแสดีมากตอนนี้มีกระแสไม่เรื่อยพี่นะฮะกระแสดีไม่เรื่อยครับตอนนี้ผมก็มีเยอะมีอ่ามีมาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับนะก็ตามเก็บอ่ารายการจีวอนเรื่มาเปิดแบ่งมาพี่น้องครับร้อยสองร้อยกำไรบ้างนะฮะ บอกเลยว่ารายการจีวอนมีนี้มีมาให้สององนะพี่นะได้มาสององนะครับนะขอให้ทันนะพี่นะเอาให้ทันนะครับเป็นการจีวอนนี้เป็นการเซอร์ไพรส์นะครับป็นการเซอร์ไพรส์ครับติดจีวอนหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับนะฮะเพราะปู่โต๊ะเป็นต้นเับอ่าพระปิตาโดยเป็นองค์คูนะพี่นะครับมีติดจีวอลปู่ด้วยนะครับนะผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะปิตาจะบ้นึงนะครับถ้าหากพี่ไม่สนใจการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะราคาหลักร้อยพี่นะฮะ ของแท้พี่การนตีแท้จากวัดนะครับนะผมการนตีแท้ให้เลยตลอดที่พี่นะฮะมีทั้งเก็บเงินมปทานแล้วก็จัดส่งฟรีพี่นะครับจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับนะถ้าพี่น้องสนใจกันเนี่ยตามเป็นับรายการไว้พี่ทักมาได้ที่ไอดียไลน์และเบอร์โทรที่ขึ้นไว้พี่นะเป็นหมายเลขเดียวกันเลยครับนะเดี๋ยวเรามาการหนึ่งเลยพี่ชายฮะมาชมรายการที่หนึ่งเลยครับรายการที่หนึ่งวันนี้ครับมาเป็นภาพปิดตาครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวนะครับนะเป็นเนื้อผงขาวสมเด็จนะฮะนี่ฮะ เ็นเนื้อตะกุดทองคําพี่หมายเลขคเบอร์สามหนึ่งครับหมายเลขคุเบอร์สามหนึ่งครับเป็นตะกุดทองคําเดี่ยวพี่การนี้เปิดอยู่ที่ 1, ทนหนึงนะนหนงน่งพันบาทนะรายการนี้เปิดถึงหนึ่งพันบาทนะครับนี่ฮะนะฮะกามาต่อรองกันได้นิดนึงพี่นะฮะนิดนึงครับนี่ฮะหนึ่งพันบาทนะพี่นะตะกุดทองคําเดี่ยวนะครับเป็นการบนสุดนะครับของรูปปีตาจยัโบนหนึ่งนะครับนะมารูยต่อไกลสองครับยกลสองเป็นเนื้อกึ้นครกพี่ตะกุดทองคํานะครับนะวันนี้ตะกุดทองคำมาสามองคนะฮะเลขคุเบอร์หนึ่งสี่ครับนะ ไอ้หนึ่งแปดพี่นะ้นหนึ่งสี่หนึ่งไปได้พี่นะนั้นหนึ่งสี่ครับพี่นะฮะรายการนี้หนึ่งพันบาทนะครับน้ำเนื้อก้นคุกนะครับพี่นะฮะรุ่นหนึ่งนะครับนะครับมาลุยขึนต่อครับพี่ชายครับรายการที่สามครับรายการนี้ก็เป็นเนื้อก้นคุกนะฮะอีกหนึ่งองค์ครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สี่สามครับเลขโค้ดเบอร์สี่สามนะครับน้ำตะกุดทองคําพี่ นะฮะตะกุดทองคำเดี Además, ่ยวพี่และการเนื้อบนสุดนะครับนะฮะชุดเนื้อการเนื้อบนสุดนะครับหนึ่งพันบาทนะครับถ้าสนใจทํามาต่อรองกันได้นิดนึงพี่นะครับนี่ฮะองนี้สวยพี่นะครับนุ่นๆสวยครับนะรุ่นแรกพี่นะฮะตังนะฮะสบายใจได้นะครับนะรุ่นหนึ่งนะครับนะฮะเก็บตอนนี้ได้รีบเก็บพี่นะครับนะก็รุ่นที่ผ่านมาก็ได้เห็นแล้วพี่นะของวัดโพสิทธิ์อัดนะครับนะก็หลายรุ่นนะของปู่พี่นะครับ อย่างเสม้าสมปาศนหาตอนนี้ก็ไปหลายหมื่นแล้วพี่นะครับในที่ออกวัดโพศรีสอัดนะครับและหลายรุ่นนะพี่นะรุ่นต่างๆที่ออกวัดโพศรีสอัดเยอะนะครับนี่ฮะต่อมาการที่สี่ครับรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับรายการนี้แปดร้อยบาทครับนี่ฮะรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับนี่ฮะอ๋อนี่กระดาษติดที่ผมเอาให้ะฮะรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับพี่ใหญ่นะฮะนี่ฮะเราออไปแล้วนี่ฮะ เลขข learner, นละเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าพี่นะการจะอพายติดจีวรลลุงปูดนะฮะนี่ฮะรายการนี้แบ่งพันพี่น้องที่แปดร้อยบาทนะครับราคาเดิมพี่ชายราคาเดิมครับเป็นเนื้อเขียวมรกตครับนะฮะเป็นเนื้อเขียวมรกตนะพี่นะรายการที่สี่นะครับต่อมาเป็นการที่ห้าครับเป็นเนื้อว่านเกศรนะครับนี่ครับติดจีวอลลุ่มปูันครับรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับเป็นการเซอร์ไพรส์นะพี่ไม่ได้มีทุกองคนะพี่ชายนะฮะไม่ได้มีทุกองคนะครับเปิดมาสามร้อยองจะได้สักองคหนึ่งฮะนี่ฮะ รายการนี้ไปปิดต่อมาให้พี่นะครับนะสวยๆพี่นะครับนะวกเนื้อว่านเกสรนะครับนะรายการนี้เนื้อว่านเกสรน้ำมันครับรายการที่เลขคนเบอร์หนึ่งสี่แปดนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสี่แปดพี่รายการนี้แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้าลรายการที่หกครับมาลุยต่อครับนะรายการนี้เป็นว่านนะฮะเนื้อพุทธคุณนะครับนาวเนื้อพุทธคุณพี่นะครับนะนี่ฮะ นะฮะที่สวยเลยพีบนะเลขคุณตเบอร์สี่หกพี่เลขคุณตเบอร์สี่หกนะครับนะพี่ราการนี้นะครับเนื้อพุทธคุณนะครับนี่แข้งท้องฝาบาทพี่กำไรเงินแท้ะครับแข้งท้องฝาบาทกำไรเงินแท้ครับเลขคนณตเบอร์สี่หกพี่การนี้เปิดอยู่ที่แบ่งไปเป็นตองที่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้เปิดเป็นไปเป็นต้อนที่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะลูกกระต๊องครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดนะครับนับเป็นเนื้อเขียวมรกตครับกำไรเงินแข้งท้องฝ่าบาทพี่เลขคนณตเบอร์สองห้าครับ เลขคนเบอร์สองห้าพนะถูกใจเข้ามาต่อรองกันได้นะครับมาดูกันต่อครับพี่ชายครับในการต่อไปครับการที่แปดครับน้าเนื้อก้นคคกกับแข้งทองผับาทกําไรเงินแท้พี่แข้งทองผัวบาทกาไรเงินแท้พี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์หกครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์หกพันนะฮะรายการนี้สวยเลยพี่ชายนะครับรายการนี้สวยเลยนะครับนะรายการนี้เปลี่ยนไปพี่น้องไปครับเจ็ดร้อยบาทต้องการพี่ชายสามมีสามเนื้อครับนะ ต่อมาครับเป็นรายการนี้ครับเป็นรายการอ่าเนื้เอเขียวมรกตนะฮะทำผอมทำผิวโบราณพี่เนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณพี่เลขคู่เบอร์หนึ่งสี่สองครับเลขคู่เบอร์หนึ่งสี่สองพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับมาติดต่อครับเนื้ออ่าเนื้ออิดลงรักครับนะรายการนี้เป็นเนื้ออิดลงรักนะครับนะเลขคู่เบอร์สี่สี่ครับเลขคู่เบอร์สี่สี่พี่ นะครับนี่ครับสวยพี่นะฮะเงาเงารื้อเลื่มเลยพี่เนื้ออิดลงรักนะครับในรายการนี้นะฮะรายการที่สิบแบ่งไปพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับแบ่งไปพี่น้องที่สามร้อยบาทจะส่งฟรีพี่มาดูต่อวิชาการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงทูบกวนอูครับเป็นเนื้อผงทูบกวนอูนะครับเลขค้นตัวเบอร์หนึ่งสี่ครับเลขค้นตัวเบอร์หนึ่งสี่พี่รายการที่สามร้อยห้าสิบาทจะไอ้สามร้อยบาทจะส่งฟรีครับรายการที่สามร้อยบาทจะส่งฟรีครับพี่ชายมาดูต่อพี่การที่สิบสองครับรายการที่สองเป็นเนื้อ เนื้อพุทธคุณนะครับน้อพุทธคุณทำผิวโบราณครับเนื้อพุทธคุณทำผิวโบราณนะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์เจ็ดหนึ่งครับเลขคนเบอร์เจ็ดหนึ่งครับเนื้อพุทธคุณทำผิวโบราณครับแลยการนี้แบ่งปันพี่น้องสามร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีครับมาเลยัต่อครับพี่ชายในการที่สิบสามครับเป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเลขคนเบอร์หกสี่นะครับเลขคนเบอร์หกสี่พี่รายการนี้แบ่งปันสามร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีพี่ชายสามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับนะฮะรายการที่สิบสามนะครับพี่นะฮ ต่อมากานที่14ครับเป็นเนื้อว่านเกสรนะครับเป็นเนื้อว่านเกสรน้ำมันครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่า300บาทนะครับเลขคุณทะเบอร์49ครับเลขคุณทะเบอร์49พี่นะจะสวยอย่างนี้เลยครับนะฮะจะสวยแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะแบ่งปันพี่น้องนะครับ300บาทจะส่งฟรีพี่เลขคุณทะเบอร49นะครับเนื้อว่านเกสรรายการที่14ครับรายการที่14นะครับต่อมาครับรายการที่15ครับเป็นเนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณครับเป็นเนื้อเขียวมรกตนะฮะทำผิวโบราณที่เลขครับเลขุนทะเบอรร์นนะะคับี่ฮ นี่ครับคุณไว้สามสี่พี่รายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับรายการนี้กัรายการที่สิบห้าแบ่งไปพี่น้องสามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับรายการจะไปพี่รายการที่สิบหกครับรายการที่หกครับมาเป็นพระผงขาวสมเด็จนะครับปิดแผ่นทองใหญ่นะครับเลขคนตัวเบอร์แปดเก้าครับปิดแผ่นทองคําแท้ใบใหญ่พี่เลขคนตัวเบอร์แปดเก้ารายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับเป็นการสบายครับนะรายการที่17ครับรายการที่7หนเ่งเนื้อผงพุทธคุณครับปิดแผ่นทองคําแท้ใบใหญ่ครับเลขคทะเบอร์เ7ครับเลขคนทะเบอร์เ7นะครับน่าจะมีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่นะพี่นะปิดทองคําพี่นะครับรายการที่400บาทนะฮะรายการที่ร0 0บาทนะพี่นะรายการที่17เนะครับเลขคนทะเบอร์เ7 400บาทจะส่งฟรีครับพี่ชายแต่ถ้ายกคู่องค์ไหนครับพี่นะมาบอกผมได้ครับเดี๋ยวมาลดให้นะครับนะมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่18นะครับ รายการที่สแปดครับเป็นเนื้อพระผงนะผงทูบนะครับผงทูบกดอูนะปิดแผ่นทองคําแท้ใบใหญ่พี่นะฮะหน้าคมๆมซ็ชชันอย่างนี้พี่นี่ฮะให้ดูรายละเอียดนะครับนาเลขคนจัเบอร์สี่เก้านี่ครับพี่ดูแววตาดูนิ้วครบครับไม่มีรูไม่มีผุนครับรายการนี้จ้สวยครับนะด้านหลังด้านยันด้านหลังนี่บอกเร็วหูสวยงามพี่นะฮะยันด้านหลังสวยงามครับเลขคนจัเบอร์สี่เก้าพี่รายการนี้เป็นปลาที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่19นะครับเป็นเนื้อผระผงใบลานนะครับนะรายการนี้คลาสสิกมวลสารแน่นครับนะปิดแผ่นทองคําใบใหญ่แผ่นแท้ทองคาแท้ใบใหญ่ครับนะฮะด้านหลังอัคระคมชัดยันไม่มีแตกไม่มีนูนครับรายการนี้สวยๆคลองความคลาสสิกครับเลขคนเบอร์หนึ่งสามสองพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสามสองพี่ดูชอบดูทุกใจปิดเข้าไปได้ขอรู้ภาพเพิ่มเติมได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรครับนะฮะนี่ฮะความสวยความงูความชัดเจนพี่นะครับรายการนี้ชัดเจนครับ นี่ฮะเลขคนละเบอร์หนึ่งสามสองครับเลขคนละเบอร์สามสองพี่ในการนี้แบ่งไปพี่น้องไปครับนะสี่ร้อยบาทนะครับงานะที่สิบเก้าครับ ต่อมาครับการ20ครับเป็นเมื้อพระผงเทียนชัยครับนะพระผงเทียนชัยดูเทียนพี่นะฮะเทียนอุ่นๆๆเลยครับนะตรงนี้ครับนะปิดแผ่นทองคําเท่เนื้อเทียนชัยพี่เลขคนเบอร์ห5หครับเลขคนเบอร์ห5หนะเทียนชัยพี่น้องถามมาว่าคืออะไรนะฮะเทียนชัยคือนะฮะเป็นเทียนที่อ่าจุดก่อนผู้เรื่อมพุทธาพิเศษและหรือดับก่อนหลังพุทธาพิเศษเสร็จนะครับนี่คือเทียนชัยคือจุดนําเลิกนะครับนะของอ่าประธานพิธีอ่าอย่างเช่นทางปุ่ิทธาเสษก็คือปุ่สธาครับเป็นคนจุดเทียนชัยนะครับนะเป็นประธาน นะครับนี่ฮะและเขาก็เอามวลสารนี้มาทำนะพี่นี่ฮะเนื้อเทียนชัยพี่รายการนี้งนะ่ายเก็บน่าจะสมพี่เลขคุณเบอร์หกห้าพี่รายการนี้เปิดที่สี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีครัาพ่จายมาบริกันต่อคับพิชายมาบริกันต่อครับรายการที่ไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อพ้าผงเทียนใช้นะครับนี่ฮะเป็นเนื้อพระผงเทียนใช่นะ,นะ,นนะนมีรอยคราบเทียนจะสวยพี่มวลสารชัดเจนคมง,งี้เป็นเนื้อตะกุดเงินทองหน้าครับเป็นเนื้อตะกุดเงินทองหน้าครับหายหายากๆนี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สามเลขคนเบอร์หนึ่งสามครับเงินเงินทองหน้าครับนะรายการน,นี้แบ่งไปพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมครับนั้นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ มาดูกันต่อครับรายการที่2ครับรายการที่2เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับนะเป็นตะกรุดเงินทองหน้าครับเป็นตะกรุดเงินทองหน้าครับมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยครับเนื้อเขียวมรกตสวยๆคมๆแบบนี้พี่ด้านหลังอัคระชัดเจนครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่700บาทครับ700บาทนี่ราคาเดิมนะครับพี่ชายนะครับไม่มีขึ้นไม่มีลงครับนะพอมาแบ่งปันพี่น้องราคาเดิมครับมาดูกันต่อครับเป็นเนื้อผระผงพทธคุณครับเป็นเนื้อผระผงพทธคุณครับเป็นาเลตะกรุดเลขโคตร number ก้าศูนย์ับตะกุดเงินทองหนาน,านาตะกุดเงินทองนา,นานนนานงพี่นะครับนี่สวยๆนะครับนาตะกุดสังสั์นะฮะเลขคนจเบิกเก้ด้านหลังยันคมชัดแจ๋วครับเนี่ยฮะรายการที่เบิกาน้อย700บาทนะครับนารายการที่ยีบามครับ มาดูกันต่อวิชัยาการที่24ครับรายกัน24ครับเป็นเนื้อผ้าผมพุทธคุณครับเนี่ยฮะเนื้อผ้าผมพุทธคุณพี่ตะกุดเงินแท้ครับตะกุดเงินแท้ด้านหลังลอยเพชรหน้าทางครับด้านหลังลอยเพชรหน้าทางพี่รายการน,นี้แบ่งปันปพี่น้องที่500บาทครับรายการน,นี้แบ่งปันปพี่น้องที่500บาทครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายมาดูกันต่อนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผ้าผงขาวสมเด็จครับเป็นเนื้อผ้าผงขาวสมเด็จด้านหลังลอยเพชรน้าดังด้านหลังลอยเพชรทั้าทั้งเป็นสกุดเงินเดียวพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับนะฮะมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบหกครับ มาดูต่อครับการยี่หกครับรายการยี่สหกเป็นเนื้อพ้าผงพุทธคุณครับเป็นเนื้อผะผงพุทธคุณครับนาตะกุดเงินสามแท้ตะกุดเงินแท้สามดอกครับตะกุดเงินแท้สามดอกครับรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณครับราคาเท่ากันพี่ราคารายการเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทถ้าใครยกคู่องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับที่เป็นตะกุดเงินสามดอกนะฮะและตะกุดเงินทองหน้าสามดอกครับยกคู่นนี้ผมแบ่งปันพี่น้องไปแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ มาเริกันต่อครับพี่ชายมาเริกันต่อครับเป็นการสไายครับนะรายการที่27ครับรายการที่27ครับเป็นเนื้อผงเกิ็ดโคกครับกกตะก,ก 3, 3, รุดเงินแท้3ดอกครับตะกรุดเงินแท้3ดอกเลขคู่ตัเบอร์3 3เลขคู่ตัเบอร์3 3เลขเบื่อสวยอย่างนี้พี่เลขเบื่อสวยอย่างนี้พี่รายการนี้เปิดมาที่น้องที่700บาทยกคู่นะ3ดอกจากการผมเปิดเป็นปันแค่1,100บาทครับ มาดูต่อครับนะพระผงขาวสมเด็จครับเนื้อพระผงขาวสมเด็จพี่เลขคนะเบอร์สี่สองเลขคนะเบอร์สี่สองพระผงขาวสมเด็จแต่การนี้แบ่งันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทตะกุดเงินสามดอกเบิ้ลกันเลยนะครับ มาดูต่อครับพี่ชาในการที่ยี่สครับราการยี่สิบเป็นเนื้อพระอิดลงรักนะครับเนื้ออิดลงรักครับนัสกุฎเงินแท้3ดอกครับเลขคุณตัวเบอร์สองพี่เลขคุณตัวเบอร์6 9พี่สุยๆอย่างนี้ครับมีร้อยกระเทาะไม่ใช่ร้อยกระเทาะนะครับเป็นคลิปผงติดนิดนึงครับรายการนี้ปัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องครับนะ700บาทเหมือนเดิมพี่รายการนี้แบ่งปัน700บาทเหมือนเดิมถ้ายกคู่ที่องค์ละ700บาทด้วยกันนะผมขอแบ่งปันพี่น้องที่1,100บาทครับ มาดูต่อพี่ชายครับรายการท้ายท้ายสุดครับรายการท้ายท้ายสุดครับเป็นเนื้อพระผงเทียนชายครับติดตะกรุดเงิน3ามดอกครับติดตะกรุดเงิน3ามดอกครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปที่700บาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง700บาทพี่เลขคนละเบอร์สี่เจ็ดครับเลขคนละเบอร์สี่เจ็ดครับจะส่งฟรีมีเก็บเงินไปทางพี่สบายใจได้ครับรุ่นหนึ่งรุ่นแรกเล่นกันยาวๆพี่รุ่นหนึ่งรุ่นแรกเล่นกันยาวๆครับพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับเจ็ดร้อยบาทนะครับจะส่งฟรีมีเก็บเงินไปทางครับยกคู่นะสามดอกด้องบบาทนะครั รับวันนี้ครับชอบสนใจรายการไหนอีพีไหนสามารถติดต่อน้องเขา้ามาได้เลยที่ไอเดียไลน์แลเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะตอนแรกนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านติดตามพี่ขอบคุณม,มากครับ